โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโจ อี เอ็กซ์ Slider นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวฟูจิโทระนะครับผม ก่อนที่ผมจะรีวิวนะครับให้ทุกคนไปฟัง อ่าประวัติของฟูจิโทระคร่าวๆก่อนนะครับแค่คร่าวๆนะครับผม อ่ะโอเคพลเรือเอกฟูจิโทระนะครับผมฉายานะครับ อ่าพลเรือเอกชิโชนะครับผมเสือม่วงฟูจิโทระนะครับผม สังกัดนะครับผม ศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือรัฐบาลโลกนะครับผมพลเรือเอกแห่ง อาณาจักรแมรี่โจนะครับผมอายุนะครับผมห้าสิบเก้าปีนะครับเกิดวันที่สิบสิงหานะครับผม อ่าส่วนสูงนะครับสองร้อยสิบห้าเซนนะครับผมโอ้สูงมากครับสองร้อยสิบห้าเซน แล้วก็เรือนะครับที่สังกัดอยู่ตอนนี้นะครับผมคือเรือทหาร หุ้มเกาะนะครับผมอ่าเรือหุ้มเกาะนั่นเองนะครับ อ่าตำแหน่งนะครับผมพลเรือเอกอยู่แล้วครับ เกียรติยศนะครับที่ฟูจิโทระได้มานะครับผมเท่าที่รู้นะครับ มีขัดขวางและจับกลุ่มอ่ากลุ่มการค้าอาวุธนะครับผม ของโดฟามิงโกนะครับผมดาบที่ใช้นะครับผมคือดาบไม้เท้านะครับผมเสือซ่อนเล็บนะครับชิโค มิสุนะครับผมอ่า ผลปีศาจนะครับ โยคุโยคุครับผม หรือผลพารามิเชียนนะครับผมมือเหนืออ่าหรือผลเหนือมนุษย์นั่นเองนะครับผม พลังของฟูจิโทระนะครับก็คือผลแรงดึงดูดนะครับผม อ่า สามารถควบคุมสิ่งต่างๆในโลกและนอกโลกได้นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมจุดอ่อนของ ฟูจิโทระนะครับคือผล ควันนะครับผมผลควันนั่นก็คือผลของสโมเกอร์นะครับผม อ่าผลควันมีชื่อว่า โมคุโมคุครับผมโอเคครับหลังจากที่เราฟังประวัติของเจ้าฟูจิโทระไปแล้วใช่ไหมเรามาดู skill หนึ่งกันดีกว่าครับ skill หนึ่งนะครับผมฟูจิโทระนะครับจะโจมตีศัตรูนะครับด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ Attack Damage นะครับและเป็น Damage All นะครับผมคือโจมตีทั้งหมดนะครับผม อ่ะแล้วศัตรูตายหรือเพื่อนตายนะครับจะได้ อ่า critical นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ critical damage และ attack damage นะครับอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าแรกถือว่าดีมากๆนะครับผม สำหรับฟูจิโทระนะครับอ่ะผมบอกก่อนเลยตัวนี้นะครับไม่ไม่แนะนำให้ปั้นยาวนะครับยันสิบห้าดาวผมไม่แนะนำครับเอาแค่เต็มที่แค่สิบดาวพอนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill แรกนะครับผม ก็โจมตีนะครับถ้าเกิดเพื่อนตายหรือ ศัตรูตายนะครับผมจะได้ damage อย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน skill สองนะครับถ้าเพื่อนตายนะครับผมจะได้อ่า attack นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ attack all อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ skill นะครับผม ก็คือใช้ skill เราจะมี damage เพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนตายนะ ถ้าเกิดเพื่อนตายเราจะมี damage เพิ่มขึ้นอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถามว่าดีมากๆครับผมแล้วก็ skill ต่อไปนะครับคือถ้าถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้นะครับผม อ่ะเราฆ่าศัตรูได้เราจะบวก critical นะครับฟูจิโทระจะได้ critical สามอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ critical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโหโคตรดีครับสำหรับฟูจิโทระนะครับต้องฆ่าใครและก็มีเพื่อนตายนะครับถึงจะเก่งนะครับผม อ่ะส่วน ulti นะครับผม ulti นะครับผมเพิ่มอ่าเป็น ulti เป็น skill ติดตัวนะครับบอกก่อนเลยว่าเป็น skill ติดตัว จะเพิ่ม อ่า เอช พี อย่างละสี่สิบนะครับผมเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม Attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนไม่ตายหรือศัตรูไม่ตายฟูจิโทระจะไม่เก่งพูดแค่นี้เองจะไม่เก่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ฟูจิโทระเก่งจริงๆนะครับผมก็คือเราต้องเอาเพื่อนไปตายทั้งหมดนะครับผมห้าตัวครับฟูจิโทระจะเก่งมากครับผมเก่งมากนะครับเก่งเหี้ยๆนะครับโอเคแล้วก็ผมมี combo ในฝันของฟูจิโทระแล้วนะครับผมจะลองดูว่า มันจะเก่งแค่ไหนนะครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับเดี๋ยว อ่ะมึงตีกูใช่ไหม เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งครับ โอเคผมจะเอาออกสองตัวนะครับผมจะมีตัว วาโก้กับนามินะครับเอาไว้ลดเกาะให้ฟูจิโทระนะครับเพราะว่ายังไงสองตัวนี้ตายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมจะหาตัวที่เป็นบวก damage และบวก attack เยอะๆนะครับผม อ่ะโอเคผมจะอูซอฟลงนะครับยังไงอูซอฟสามตัวแรกเนี่ยตายแน่นอนครับผม ตายแน่นอนผมบอกเลยว่าตายโอเค แล้วก็วาโก้ลดเกาะเรียบร้อยครับฟูจิโทระระเบิดเป็นไงอ่ะดอกละแสนนะครับผมเกือบสองแสน โอเคศัตรูตายเพื่อนเราตายห้าตัวครับ เดี๋ยวเขาดูฟูจิโทระฟันโอ้โหไม่ได้ฟัน โอเคไม่เป็นไรครับ แต่เมื่อกี้นี้ก็เห็นอยู่ใช่ไหมว่า damage แดงโท่นะครับผมขี้อย่างแรงครับผมขี้เกือบดอกละสองแสน โอเคเดี๋ยวผมจะหาทีมที่ผมพอจะสู้ได้นะครับเพราะว่าทั้งทีมมีฟูจิโทระเป็น damage แค่ตัวเดียวนะครับ เราจะเล่นอย่างนี้ครับเพราะว่าเล่นอย่างนี้มันสนุกครับผมสนุกมากฟูจิโทระคือถึง turn ฟูจิโทระเนี่ย หายหมดครับผมหายทั้งแถบเชื่อผมหายยังไงก็หายครับ โอเคครับผมเจอทีมแล้วนะครับผมจะเอาทีมประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Key Damage นะครับผมประมาณนี้เลย โหมี S ด้วยว่ะผมลืมดูว่ามี S มาวาโก้ได้ลดเกาะโอเคนามิได้ลดเกาะโอเควาโก้ตายไปโอเคโอ้โหหายหมดครับดอกละสองแสนนามิตายไปโอ้โหเชี่ยแม่งโคตรแรง มันก็มีฟูจิโทระนี่หว่าผมไม่ได้ดูครับโทษทีไม่อ่ะไม่อ่ะดอกละสามแสนเจ็ดครับผมเมื่อกี้นี้โอ้โคตรแรงเอสหายไปเลยอ่ะ โอ้โหโคตรแรงครับผมดอกละสามแสนเจ็ด เย็ดเค ไปทำท่าไหนกูน่ะ เมื่อกี้เพื่อนเราตายห้าครับและศัตรูตายอีกอ่าอีกสี่หรืออีกสามนี่เนี่ยมันก็เลยบวก damage นะครับบวก Attack Damage บวก Critical Damage นะครับเพราะว่าฟูจิโทระผมยัด Critical ไปเยอะมากๆนะครับผมมันก็เลยคีแรงนะครับ โอเคถ้าเกิดใครจะทำฟูจิโทระนะครับแนะนำให้ทำแค่สิบดาวพอหรือไม่ก็เก้าดาวพอนะครับ โอ้เพื่อนตายหมดครับสวย ผมแค่ขอแค่วาโก้ลดเกาะ โอเควาโก้ลดเกาะ โอ้โหผมโดนก่อนนามิไม่ได้ลดเกาะโอ้โหผมโดนก่อนจบแล้วครับ โดนล็อกขาด้วยมาเจอแลนครับเรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้โดนใบด้วยทำอะไรไม่ได้เลย โอ้เจอสาย arena ครับ จบแล้วครับผมเจอทีมสาย arena ครับผมทำอะไรไม่ได้ครับยอมแพ้นะครับ เห็นปะถ้าฟูจิโทระอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมีเฮือกสุดท้ายว่ะไอ้เหี้ยมีเฮือกสุดท้ายว่ะ ถ้าผมเห็นไหมถ้าฟูจิโทระโดนจับหรือโดนล็อกอะไรเงี้ยมันจะไร้ประโยชน์ด้วยเห็นปะ โอเคครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับผมโอเคผมพอจะมีทีมแล้วครับ ก็ผมจะใส่ประมาณนี้ครับผมเห็นปะ damage ผมอยู่ประมาณ อ่าสิบ สิบสองประมาณสิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทีมที่ผม full ไปนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ อ่าเห็นปะอ่า damage ผมอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้ให้ฟูจิโทระมันยืนได้นะครับผม ประมาณนี้เลยทีมนี้น่าจะไหวอยู่นะครับตายตายตายวาโก้นามิรถเกาะวาโก้รถเกาะบุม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 หายไปครับ ฟูจิโทระเฉือนให้ดูหน่อยสิ โอ้โหมีเรือยิงด้วยผมไม่มีเรือขี้โกงนี่ไงเฉือนไปเลยหายไปเลยลูฟี่ครึ่งหลอดนะครับลูฟี่สิบดาวหายไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอ่าสู้ให้ดูอีกทีมหนึ่งนะครับเพราะว่าฟูจิโทระทีมนี้เล่นมันนะครับเล่นมันจริง เล่นมันจริงครับรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเล่นมันมากๆนะครับผม โอเค ทีมนี้น่าจะไหวนะครับผมคิดว่าน่าจะไหวนะผมคิดว่าน่าจะไหว ผมจะไปทีมแบบนี้เลยนะครับผมจะไม่รอผมจะไปทีมแบบนี้เลย โอเคผมจะเอาให้ทีมนี้เป็นทีมสุดท้ายนะครับขอให้ฟูจิโทระไม่โดนจับก็พอ โอเครอตาย ตายรถเกาะครับนามีรถเกาะแล้ว บุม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 โอ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายแต่ผมจะตาย ผมจะตายผมโดนใบโอ้ครึ่งหลอดครับซันจิเตะอีก เรือโอ้โหเผาอีกครับผม ถึง turn ฟูจิโทระกูเมื่อไหร่มึงพวกมึงตายตายโอ้โหดอกไม่ขี้นะครับขนาดไม่ขี้ดอกละแสน โอเคครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปละ